พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะได้มีโอกาสพามาดูการซ่อมโปรเจคเตอร์รุ่น X1110 นะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่ค่อยมี connector อะไรซับซ้อนนะครับ เป็นรุ่นแบบใช้ง่ายๆนะครับ นะ X1110 ของ Acer นะครับ นะ โอเคนะ ทีนี้เราจะได้มีโอกาสมาดู อาการนะครับ ผมก็ต่อฉากไว้แล้วนะครับ มาดูอาการว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ นะครับเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กดเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ กดสวิตช์ นะฮะที่เซ็นเซอร์ฝาก่อนให้ไฟเข้าระบบนะครับตอนนี้ไฟแดงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด power on นะครับ โอเค เป็นไฟสีฟ้าแล้ว นะครับตอนนี้กำลังอุ่นไส้หลอด อุ่นระบบหลอด ฮาโลเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสดูว่าภาพจะออกหรือเปล่านะครับกำลังขึ้นโลโก้นะครับ กำลังขึ้นโลโก้ Acer นะครับ นะกำลังขึ้นโลโก้ Acer เดี๋ยวผมอยากจะให้เพื่อนช่างดูอีกสักพักนะครับ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมกดเมนูให้มัน เข้าสู่โหมดการปรับค่านิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรนะฮะก็เปิดค้างไว้ก่อนให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เครื่องก็ยังเปิดปกตินะครับ ยังรันอยู่พัดลมก็ยังหมุนครบ นะครับ ก็ให้มันรันไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเปิดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ นะเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนให้มันอยู่เมนูตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นอาการง่ายๆนะครับ นะโอเค ตอนนี้มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนช่างก็รอไปเรื่อยๆแล้วกัน นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ มันบอกว่าสักพักพัดลมจะดับนะครับ ดับไปแล้ว นี่คืออาการนะครับ แล้วก็พัดลมก็จะเร่งรอบขึ้นนะครับ พัดลมจะเร่งรอบขึ้นก็เนาะ นี่คืออาการเสีย เดี๋ยวผมจะลองซ่อมดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า นะครับ นะ อันนี้ผมก็ลองต่ออะไร ลองดูนะครับ ดัดแปลงดูก็ยังเป็นอาการเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูอีกครั้งนะครับดับไปแล้วนะครับ เป็นไฟ standby นะครับ นะถ้ากดใหม่ก็จะเป็นอาการเดิม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะซ่อมยังไงไม่รู้จะได้หรือเปล่า หรือว่าจะต้องส่งคืนลูกค้านะครับ เดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนช่าง ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ โปรเจคเตอร์นะฮะก็ จริงๆแล้ว เกิดการเข้าใจผิดนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับระบบการทำงานของโปรเจคเตอร์ จริงๆแล้วโปรเจคเตอร์เครื่องนี้นะครับที่ ผมได้มีโอกาส ซ่อมไปแล้วนะครับใน ช่วงที่แล้วนะครับ แล้วก็มีการดัดแปลง กันนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับระบบเรื่องพัดลมนะฮะเพราะว่า เครื่องนี้จะฟ้องในเรื่องของ พัดลมนะครับที่บอกว่าพัดลม error นะครับ แล้วก็สักพักก็จะบอกว่าเครื่องจะดับ แล้วก็ดับไปจริง ๆนะครับ ซึ่งก็ เป็นลักษณะที่เหมือนกับว่าเราเปิดขึ้นมาเป็นปกตินะครับ แต่ว่า ไม่เกิน3นาทีนะครับ หรือ 4 นาทีนี่แหละนะครับ เครื่องก็จะบอกว่า พัดลมมีปัญหานะครับ แต่จริงๆแล้วผมเช็คดูแล้วนะครับ พัดลม ทุกตัวนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ก็เลยสงสัยอยู่นะครับว่า มันเกิดจากพัดลมจริงหรือเปล่านะครับ แต่ก็เลยสงสัยอีกกรณีก็คือว่าต้อง อาจจะเกี่ยวกับระบบ ไดรฟ์หรือสิ่งใดอาจจะมีปัญหา ผมก็เลยต้อง ดัดแปลงดูนะครับ แล้วก็ลองต่อตรงดู ปรากฏว่าพัดลมก็หมุนนะครับ แล้วก็ยังเกิดอาการเหมือนเดิมนะครับ นะ แต่ก็ทีนี้ผมก็เลยได้สั่งพัดลม จริง ๆ มานะครับ สั่งพัดลมตัวที่สงสัยมา จริงๆแล้วส่วนนี้นะครับจะเกิดจาก พัดลมจริง ๆ นะครับ เพราะว่า ตอนแรกนั้นผมยังไม่เข้าใจระบบการทำงานนะครับ ก็เลยดัดแปลงนะครับ เพื่อที่จะให้มันทำงานได้ แต่เครื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นการตรวจสอบของ IC นะครับ ที่เช็ค speed พัดลมนะครับ เพื่อที่จะสั่งให้ CPU ตัดนะครับ เมื่อ speed ไม่ได้รอบนั่นเองนะครับ ซึ่งหลักการทำงานนะครับของเครื่องนี้ จะมีพัดลมอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้จะเป็นพัดลมของชุดระบายความร้อนของ power supply นะครับ ซึ่งเป็นบอร์ด power supply ที่อยู่ด้านใน แล้วก็จะมีพัดลม เล็กๆนะครับ เป็นพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ มีพัดลมอยู่นี่ตัวหนึ่งนะครับ ตามสายที่วิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็จะระบายออกมาทางด้านนี้นะครับ ฝั่งนี้ นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพัดลมของหลอดนะครับ หลอดฮาโลเจนนะเป็นพัดลมตัวใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะระบายความร้อนออกมาด้านหน้านะครับ ของตัวโปรเจคเตอร์นะครับ นะจึงเป็นพัดลมตัวนี้นะครับ นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นพัดลม blower นะครับ ซึ่งเป็นพัดลมที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ เป็นพัดลมที่ นะครับ เกิดปัญหาเยอะที่สุดนะครับ คือพัดลมตัวนี้แหละนะครับนะเป็นพัดลม ที่ระบายดูดความร้อนจาก heat sink ของ DMD นะครับ แล้วก็เป่าหลอดนะครับ เวลาที่หลอดมีอุณหภูมิสูงนะครับ เพราะว่าพัดลมตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิติดอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับหลอด ฮาโลเจนหลอดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป่าความร้อนจากหลอดนี้นะครับ ให้ทะลุนะครับช่องเล็กๆ ที่อยู่ดังด้านหน้าของหลอดนะครับ ก็จะมีช่องให้ลมเข้า แล้วก็จะทะลุออกมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ดูดทั้งหมดออกโดยพัดลม ของหลอดตัวใหญ่ตัวนี้อีกทีหนึ่งออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับดูดผ่านมานะครับ จาก เข้าทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ดูดผ่าน heat sink ของ DMD นะครับ แล้วก็ดึงกระแสลมนะครับ เข้ามาผ่านหลอดนะครับ ผ่านหลอดอีกทีหนึ่งนะครับ ผ่านตัว blower ตัวข้างใน แล้วก็ค่อยออกมาพัดลมตัวใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะออกไปด้านนอกนะครับ ก็อันนี้ก็คือหลักการทำงานของพัดลมทั้ง 3 ตัว ตัวนี้ก็ จะทำหน้าที่ระบายเฉพาะของ power supply นะครับ ซึ่งจะมี sink อยู่ข้างล่าง ซึ่งก็จะดูดความร้อนจาก sink ออกมาอีกทีหนึ่ง โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะได้มีโอกาสมา อธิบายว่าพัดลม 3 ตัวนี้ มันทำงานยังไงนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เรามาดู ไดอะแกรมกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาดูวงจรนะครับ จากหลักการนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น IC นะครับ เบอร์ 7931นะครับ ซึ่ง เป็นเบอร์ที่ใช้ใน โปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับ ก็ จริงๆแล้วนะครับ IC ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น IC ที่ นะครับ เป็น IC ที่เขาบอกว่านะครับ เขาบอกว่า IC ตัวนี้นะครับ ก็จะมี พัดลมอยู่นะครับ คุมพัดลมอยู่3นะครับ3ส่วนนะครับ นะแล้วก็คือพัดลม3ชุดนั่นแหละ นะครับ แล้วก็จะควบคุมโดยหลักการ closed loop นะครับโดยทำงานด้วยตัวมันเองนะครับ หรือว่า Open Loop ก็ได้นะครับ ก็คือเอาข้างนอกมาควบคุมก็ได้ นะครับนะ แล้วก็ให้ ตาม นะครับ speed พื้นฐานนะครับ คือ speed ปัจจุบันนะครับ โดยควบคุมโดย FG นะครับที่ผลิต ในออกมาจากตัวพัดลมเองนะครับ เป็นพวก frequency generator นะครับหรือความถี่ที่พัดลมปล่อยออกมานะครับ ก็ใช้ตัวนั้นเป็นฐานนะครับ เป็นความเร็วรอบปัจจุบันนะครับ ที่เอามาควบคุมตัวเองนะครับ แล้วก็ ควบคุม จาก ความถี่คริสตัลนะครับ ที่ป้อน จากภายนอกด้วยนะครับ ก็คือพัดลมตัวนี้สามารถ ควบคุมผ่าน ระบบ I square C bus นะครับ หรือว่าความถี่ที่ผลิตในตัว นะครับ แล้วก็เอามา drive นะครับ มีกระแส drive ออกมานะครับ ซึ่งสามารถ drive ได้ถึง 5 มิลลิแอมนะครับ จริงๆเราต้องเอาไปขับ MOSFET อีกทีหนึ่งนะครับ ถึงจะ ขับพัดลมจริงๆได้นะครับ เพราะว่าจะมีกระแสออกมาประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็จะมีระบบ alert นะครับ ซึ่งก็เตือนว่ารอบพัดลมตกนะครับ ซึ่งตัวนี้สำคัญนะครับ ซึ่งผมก็จะได้มีโอกาสมา กล่าวในโอกาสต่อไปนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน7931นะครับ สำหรับ นะ7931เนี่ยก็ เป็น Speed Fan Control เพื่อนช่างจะเห็นว่าจะมีสองขานะครับ ที่เป็นพัดลมชุด แรกนะครับ ก็คือพัดลม อาจจะเป็นชุดนี้นะครับ อาจจะเป็นในส่วนของ พัดลมตัวของ power supply นะครับ ในส่วนนี้นะครับ นะส่วน แฟน1นะครับหรือ FG1 นะครับ อันนี้ FG2 นะครับขา1ขา2นะครับ เป็นพัดลม 1 ตัวนะครับ ขา 3 ขา 4 ก็เป็นพัดลมอีก 1 ตัว อาจจะเป็นในส่วนของ หลอดฮาโลเจนนะครับส่วน FG3 คือตัวนี้สำคัญนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพัดลม blower นะครับ ที่ผม เจอปัญหาอยู่นะครับในตอนนี้ ซึ่งแน่นอนพัดลม blower นี้จะเป็นพัดลมที่เสียง่ายที่สุด เนื่องจากว่าเป็นพัดลมที่อยู่ใกล้หลอด แล้วก็เป็นพัดลมที่ตัวเล็กที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องดูดความร้อนนะครับ ตลอดเวลาตัวนี้นะครับ ก็จะอายุสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่า มันก็จะใกล้ความร้อนมากกว่าเพื่อน ตัวอื่นก็จะติดอยู่ข้างๆนะครับ <laughs> รอบนอกนะฮะแต่ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านในเลยอยู่ตรงกลางโปรเจคเตอร์เลยนะครับ ซึ่งก็เจอความร้อนเยอะ แล้วก็มีการเสื่อมเยอะนะครับโอเค นี่ก็คือหลักการนะครับ แต่ว่า เมื่อเราเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ พัดลม แฟน1กับแฟน2นี่จะทำงานพร้อมกันเลยนะครับ น่าจะทำงานพร้อมกันเลยนะฮะตัวนี้นะครับ จะทำงานโดยพื้นฐานของมันนะครับ ก็คือจะเปิดขึ้นมาพร้อมกันก็คือพัดลม power supply กับพัดลมหลอดฮาโลเจนนะครับสองชุดนี้ทำงานพร้อมกัน ส่วนพัดลม blower นะครับจะทำงาน สุดท้ายนะครับ เมื่อมีการ burn in นะครับ ให้หลอดทำงานแบบระยะหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณสักนาทีหนึ่งนะครับ พัดลมตัวนี้ถึงจะสั่งหมุนนะครับ ตอนเราวัดไฟช่วงแรกนี้จะไม่เห็นไฟที่ไป อยู่ที่ระบบไฟเลี้ยงของพัดลมนะครับ จะไม่มีไฟนะครับ ซึ่งจะทำเป็นเหตุให้เราสงสัยว่า พัดลมเสียหรือเปล่านะครับนะจริงๆแล้วพัดลมไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่า ระยะเวลาในการทำงานยังมาไม่ถึงนะครับ ซึ่งแน่นอน CPU จะสั่งตัวนี้อีกนะครับ ผ่านทาง I2C bus นะครับ SCA SCL นะครับ มาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาสั่งให้พัดลมตัวนี้หมุนนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับ ไปสักระยะหนึ่งเมื่อหลอดพร้อมอุณหภูมิทุกอย่างนะครับ ที่เข้ามาพร้อมก็จะมีการสั่งนะครับ ให้กับพัดลม FG นะครับแฟน3เนี่ยนะครับ คือพัดลม blower นี่แหละนะครับ มันหมุนตามนะครับ ซึ่งแน่นอนทำให้เพื่อนช่างอาจจะหลงทางได้นะครับ เวลาเราซ่อมนะครับ เพราะว่าส่วนมากตอนแรกผมก็เป็นคนหนึ่งที่หลงทางนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าพัดลมมันต้องหมุนพร้อมกันทั้ง 3 ตัว ในขณะที่มัน burn in นะครับ burn in ในขณะที่มัน power on นะครับ ในขณะที่มันเปิดเครื่องขึ้นแรกๆนะครับ คือมันกำลังเตรียมหลอดอยู่นะครับ ก็นึกว่ามันจะต้องหมุน 3 ตัว จริงๆไม่ใช่นะครับ เพื่อนช่าง มันจะหมุนเฉพาะพัดลมของ power supply กับพัดลมของหลอดไฮโดรเจนนะครับ แต่พัดลมที่เป็น blower ยังไม่หมุนนะครับ มันจะหมุนก็ต่อเมื่อประมาณ 1 นาทีนะครับ ผ่านไปก็หรืออาจจะไม่ถึงนะครับ แล้วตัวนี้ก็ค่อยเริ่มสตาร์ทนะคือรอบการทำงานปกติ นะครับ แต่ทีนี้หลักการที่ผมดัดแปลงนะครับ ผมก็ ต่อให้มัน ทำงานทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ โดยตัวที่ไม่หมุนนี่นะครับ ผมก็ต่อสัญญาณ on ของระบบนะครับ ของพัดลมตัวนี้แหละนะครับ ผมไม่ต่อจากแฟน3นะครับ ผมเอามาจ้ำกับแฟน2นะครับเข้าไปเข้าระบบ MOSFET ที่มันจะไป on มันจะมี IC MOSFET ที่เปิดปิดพัดลมอีกนะครับ ชุดหนึ่งมันจะมีอยู่ 3 ชุดนะครับ ตัวนี้มันจะต้องเอาไปขับนะครับ อีก 3 ชุดนะครับ มันจะมี IC MOSFET อยู่ 3 ตัวเอาไปขับพัดลม นะครับ ซึ่งผมก็ต่อ แฟน 2 กับ ชุด MOSFET นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่มันมีสัญญาณ on เนี่ย นะครับ ต่อขนานกันเลยนะครับ คือแฟน2เนี่ยมันจะมีสัญญาณออกมาตอนเริ่มแรกที่เราเปิดเครื่องอยู่แล้ว ยกเว้นแฟน3นี่จะไม่มีนะครับไม่มีผมก็คิดว่า IC อาจจะเสียนะ หรือไอตัวนี้อาจจะมีปัญหาจริงไม่ใช่นะเพื่อนช่างนะจริงแล้วมันเป็นระบบที่เขาเซตมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยงงอยู่พักใหญ่นะครับ พอสมควรเลยนะครับ กว่าจะรู้ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะได้มีโอกาสมาเข้าใจและอธิบายให้เพื่อนช่างฟัง ผมก็เลยต่อระบบทุกอย่างเป็นปกตินะครับ ต่อระบบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ สายที่ตัดออกปิ้นที่ตัดออกก็ต่อเข้าไปที่ขา20 เหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนก็ตัดตรงนี้ออกนะฮะ แล้วก็มาจ้ำเข้ากับขาหนึ่งเลยนะก็ตัดออกนะครับ มาต่อใหม่นะฮะ ก็ แล้วก็พัดลมก็ซื้อมาใหม่นะ ซื้อมาใส่ใหม่นะครับนะผมก็เลยเอาพัดลมตัวใหม่มาลอง ต่อเข้าที่แฟน3นะครับจริงๆพัดลมตัวเก่ามันก็รอบตกนะรอบไอตัวที่มากับเครื่องครั้งแรกนะครับ มากับลูกค้านะมันรอบตกนะครับทำให้ IC ตัวนี้มันจะเช็ครอบได้นะครับ มันเช็ครอบได้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าตอนแรกมันเช็ครอบได้ แล้วก็เช็คความถี่พัดลมได้นะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้นะครับ ในการควบคุม รอบของตัวมันนะครับ แล้วก็เลยทำให้มันมีความเที่ยงตรงในการเช็คระบบสูงนะทีนี้มันก็เลยเป็นเหตุให้มันสั่งให้ controller ตัดนะครับ เพราะว่า IC ตัวนี้มันเป็นทั้งเซ็นเซอร์เป็นทั้งตัวควบคุม fan speed นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างนะครับถูกเซต ค่าไว้นะครับจากโรงงานนะครับ โดยผ่านทาง I square C bus ชุดนี้นะครับ เพื่อที่จะบอกว่ารอบเท่าไหร่จะให้ตัด รอบต่ำหรือสูงเท่าไหร่จะให้ตัดนะครับ นะจะเป็นตัวเลขที่เขาเซตมาซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้หรือดัดแปลง IC ชุดนี้ได้เลยนะครับ จะต้องพัดลมจะต้องได้รอบเท่านั้นนะ เครื่องถึงจะไม่ตัดนี่ก็เป็นหลักการหนึ่งที่บางทีทำให้หลงทางนะครับ ผมก็เลย มีประสบการณ์ตรงนี้นะครับ จาก การได้ซ่อมชุดนี้แหละนะครับ อันนี้ก็ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ เครื่องนะครับ ฟ้องพัดลมนะครับ error นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะได้มีโอกาสนะครับมา วัดกันดูนะครับ ว่า นะครับการทำงานของ พัดลมนะครับ ว่าในช่วงเริ่มต้นนะครับ มันไม่หมุนจริงหรือไม่นะครับ จริง ๆ พัดลม ตัวนี้ก็ไม่หมุนจริง ๆ นะฮะตัวที่เป็น blower นะครับ ตัวนี้นะ ไม่หมุนจริง ๆ นะครับ ในช่วงแรกก็จะมีขาสีแดงนะก็จะเป็นไฟ ตรงกลางก็จะเป็นกาว ตัวนี้ก็จะเป็น FG นะครับ ก็คือความถี่ที่ป้อนกลับไป ให้ IC Speed Control นั่นเองนะครับ นะ IC Speed Control ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ชุดขับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นปิ้นสองหน้านะครับ แล้วก็จะเห็นแค่นี้ นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยงในช่วงเริ่มต้นนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ สายสีเทานี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงแน่นอนนะครับ นะแล้วก็สายสีน้ำตาล ก็จะเป็นสาย FG นะครับ หรือว่าสายที่ ป้อนความถี่กลับไปให้กับ IC Speed Control นะครับ โอเค จริงๆก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้นะ เริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็เล็กๆ อันนี้เล็กมากก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ สายสี น้ำตาลนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ เอ้ไม่ใช่สีสายสีน้ำตาลนี้ก็จะเป็น FG สายสีเทา ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ต้องมีไฟนะครับ โอเค จะแตกต่างจากตัวนี้นะครับ เพื่อนช่างสังเกตให้ดีนะ อันนี้สายแดงนะครับมีไฟ นะครับ อีกสีหนึ่งคือสี เหลืองหรือสีน้ำตาลฮะ สีเหลืองเนาะ สีเหลืองนี่ก็จะเป็น FG นะ ความถี่นะครับ ป้อนไปให้ Speed Control นะ สีดำก็จะเป็น กาวนะครับนะ ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะได้มีโอกาสเปิดเครื่อง อันนี้ผมใช้ ผมขี้เกียจ กดนะครับ แล้วก็เลยเอาแหนบนะครับ มาจิ้มให้สวิตช์มันค้างนะครับ ให้สวิตช์มันค้างอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเอาแหนบมาจิ้มก่อนนะครับ เพราะว่ามือไม่ว่างนะครับ ต้องถ่ายคลิป โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมจะได้มีโอกาสไอ้2ตัวนี้ผมจะไม่วัดแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าพัดลมหมุนก็คือมันมาเลยนะครับ แต่ไอ้ตัวนี้จะไม่เห็นนะเพื่อนช่างมันจะอยู่ข้างล่างเราไม่รู้ว่า blower หมุนไม่หมุนนะครับ แต่ผมจะวัดไฟให้เพื่อนช่างดูนะครับว่า ในขณะที่เราเปิดหรือกดสวิตช์ power ให้มันเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับไฟตัวนี้มันมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะดูมิเตอร์กันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้มีโอกาสนะครับ วัดให้เพื่อนช่างดูนะครับ โดยการจิ้มที่สายแดงนะครับ ผมจะจิ้มตรงนี้นะครับ จิ้มตรงนี้เพื่อที่จะดูไฟแล้วก็ ดูมิเตอร์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขยายซูมออกแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นง่ายๆนะ แล้วก็ผมจะกด power ทีเดียวนะครับ เพื่อนจะได้ดูเข็มมิเตอร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเอา นิ้วโป้งแล้วกันนะ กด power เลยเพื่อนช่างดูที่เข็มมิเตอร์ด้วยนะครับ โอเคตอนนี้เป็น สีน้ำเงินแล้วนะครับไฟ มีการสตาร์ทของหลอดนะครับ ตอนนี้เข็มยังไม่ขึ้นนะมิเตอร์ยังไม่ขึ้น แต่ผมก็วัดนี่แล้วนะครับวัดให้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ซูมไม่ได้นะครับ นี่ผมวัดแล้วนะครับโอเคแต่มิเตอร์ก็ยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้นนะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้หมุนไปแล้วนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย นะพัดลมตัวนี้หมุนแล้วก็ไอ้ตัวเล็กนี่ก็หมุนไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมดูภาพรวมแล้วกันเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นมิเตอร์ขึ้นนะ ตอนนี้ยังไม่มีไฟนะครับยังไม่มีไฟ รอไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าโลโก้ก็ขึ้นนะครับโลโก้ Acer นะ โอเคนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวเพื่อนช่างดูไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวอีกสักพักมันก็มานะ ก็คือพัดลมตัวนี้จะหมุนจะใช้เวลาเป็นนาทีอยู่ นะครับ มาแล้วเห็นไหมครับก็จะมีไฟอยู่ประมาณสัก5 โวลต์นะ 4.5 ถึง 5 โวลต์ประมาณนี้ผมตั้ง 10 คูณ 10 นะครับผมตั้ง 10 โวลต์ DC นะ มีประมาณ 5 5.5 โอเคนี่พัดลมอันนี้ก็หมุนนะพัดลม ตอนนี้พัดลม blower ก็หมุนด้วยนะครับเพราะว่าเริ่มมีการเช็คอุณหภูมิ นะครับแล้วก็การ burn-in นะครับก็ความร้อนและรอบ ทุกอย่างก็พร้อมที่จะฉาย นะฮะฉายภาพแล้วก็ Acer โลโก้ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ผมไม่มีฉากให้เพื่อนช่าง สังเกตเอาแล้วกัน โอเคนะครับ โอเคนะ นี่ก็จะมีไฟอยู่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ ที่จ่ายให้ power นะครับของพัดลม blower นะครับพัดลม blower นะ แล้วก็วัดอันนี้อีกก็ได้นะครับ ในส่วนของอันเนี้ยนะ เห็นไหม เนี่ย ผมวัดไฟ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นสัญญาณ FG ไฟก็คือเส้นนี้นะครับ โอเคนะ คือเส้นสีเทานะ ครับอาจจะเจอแสงสะท้อนจากหลอดฮาโลเจนนะนิดหนึ่งอาจจะมองไม่ชัด วัดไฟได้ประมาณ 5.5 นะครับ นะประมาณเนี้ยไม่ถึง 6 โวลต์ แล้วไอ้ตัวเล็กด้วยนะครับ ตัวเล็กนี่ก็ถ้าจะวัดยากเพราะว่า มันเล็กนะ ครับนะมันเล็กมาก เนี่ยผมพยายามจะวัดอยู่ เนี่ยก็วัดฝั่งนี้โอเคนะวัดได้แล้วนะครับ ก็จะมีไฟอยู่ประมาณ 5-6 โวลต์นะ ใกล้ๆเคียงกันนะครับทั้ง3ตัวนะครับว่า 5-6 โวลต์ นะครับส่วน FG นะ FG ก็จะไม่เยอะหรอก FG ก็จะวัดได้ประมาณสัก2โวลต์นะ ขั้ว FG นะครับขั้ว Frequency นะครับ Generator นะครับหรือว่าตัวป้อนกลับ ไปให้ AC Speed Controller นี่แหละ อันนี้ก็จะเป็น FG ของตัวเล็กนะ FG ของพัดลม Power Supply ก็เท่ากันนะ ถ้าเอาสโคปมาวัดมันก็จะเห็นรูปคลื่นนะครับ ก็2โวลต์กว่าๆมาดู FG ของตัวนี้บ้าง ตอนที่มันทำงานนะ โอเค FG ก็ตัวนี้แหละ ก็จะอยู่ที่ 2.2 นะ เท่ากับ FG ของ power supply เมื่อกี้นี้ 2 โวลต์ ก็ประมาณนี้ครับ ปกตินะครับ FG ส่วนไฟก็ประมาณ 5 โวลต์นะ ประมาณนี้ ของ blower ประมาณ 5 โวลต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็คือการทำงานปกตินะครับ เพื่อนช่างสังเกตว่าจะยังไม่ตัดนะครับ จะยังไม่ตัดนะฮะ เพราะว่าถ้า burn in ได้ที่แล้วนะครับ นะ มันก็จะ อยู่ได้นานนะครับ แล้วก็ทีนี้พัดลม speed มันก็ได้นะครับ นะก็จะสามารถที่จะ อยู่ได้โดยไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า IC ตัวที่เป็น 73 7931นะฮะตัวนี้นะจะเช็ครอบ พัดลมนะครับ อาจจะเช็ครอบพัดลม เช็คอุณหภูมิด้วยนะครับ เช็คทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ถ้ารอบตกรอบผิดเพี้ยน นะครับ จากค่าที่โรงงานตั้งมานะครับ ก็เป็นสาเหตุให้เครื่องสั่งตัด แล้วก็พัดลม error ได้นะครับ นี่คือสาเหตุนะครับ ที่บอกว่าช่างหลายคน ก็อาจจะ บอกว่าพัดลมทำงานอยู่ทำไมเครื่องตัดก็เลยหลงทางเหมือนผมเองนะครับ นะโอเคนะครับเพื่อนช่าง ก็ คิดว่าน่าจะปกติแล้วนะครับ เครื่องนี้ เพราะจริงๆแล้วตัดเร็วกว่านี้นะครับ ไม่ถึง3นาที3นาทีก็ตัดแล้วนะครับป่านนี้ อันนี้มันก็อยู่ได้นานอยู่นะ ครับ ผมถ่ายวิดีโอมานี่ 7-8 นาทีแล้วนะ โอเค ก็น่าจะโอเคนะครับ นะโอเคก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับหวังว่า จะเป็นข้อคิดให้กับท่านที่ลองซ่อมโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ได้นะครับ รุ่นไหน X1110 นะ อย่าลืมรุ่นนะครับ X1110 นะรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น Easy Easy นะมันเป็นรุ่น แบบประหยัดนะครับ นะ เป็นรุ่นที่ไม่มี ด้านหลังซับซ้อนไม่มี พอร์ตแปลกๆ <laughs> มีแต่พอร์ตพื้นฐานนะครับ วิดีโอ นะครับ VGA อย่างเงี้ย นะมีแค่นี้นะครับเป็นรุ่นใช้ง่ายๆ อ่ะโอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับถ้ามีอะไรดีๆมาแบ่งปันหรือว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนช่างนะครับในการซ่อมผมก็ยินดีนะครับที่จะนำมาเสนอนะครับเพื่อที่เราจะสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยไม่หลงทางนะครับ ก็จะสามารถที่จะปิดงานได้ โดยไม่ต้องใช้เวลามากนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ